สวัสดีจ้า นี่ Joy Channel จ้า นี่ Joy Channel จะมาถ่าย มาซื้อของกับเพื่อนจ้ะ มาหาซื้อกับข้าวกัน เต็มเลยจ้ะ ของราคาแพงๆเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยดูไก่เหนียว นี่ไก่เหนียวแม่นบ่นี่ นี่จ้ะ ห้างเขา ห้างในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อจ้ะ ไม่รู้ว่าให้ถ่ายไหมทุก ของกินเต็มเลยเห็นไหมจ้ะพี่น้อง กับข้าวเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวอันนี้โซนพวกหมูพวกไก่จ้ะพี่น้อง เนี่ยอกไก่ อกไก่ราคา14 ฟรังก์ ฮัลโหล กว่าเขาว่าเหมือนกันเด้ อันนู้นก็โซนนู่นก็โซนพวก แห้งๆของแห้งจ้ะ นี่ก็โซนขนมปังจ้ะ โซนขนมจ้ะ โซนพวกขนม พวกโดนัท อันนี้ก็พวกอาหารแช่จ้ะ นี่โซนผักจ้ะ โซนผักเต็มเลย นี่โซนผลไม้จ้า โซนผลไม้เด้อจ้ะพี่น้อง ดูกล้วยดูจ้ะพี่น้องเอ้ย พวกส้ม พูดเบาๆจ้ะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า ผักเต็มเลย ดู ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ นี่ก็โซนพวกแอปเปิลจ้ะ ให้มาดูเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดมีทุกชนิดเลย พูดเสียงเบาเดี๋ยวเขาจะได้ยิน ดูจ้ะผัก ผักก็มีทุกอย่างเหมือนบ้านเราแต่เต็มเป็นของฝรั่งจ้ะ แตงพวกอะไรเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะไปดูยอดฟักทองก่อน อันนี้ผักบ้านเขาเด้นี่พี่น้อง นี่สาระแหน่ อันนี้ใบบ้านเราก็เรียกใบแมงลักกันเลยจ้ะ ได้ยัง ได้ไหม พี่อยากไปเอาตรงนั้นแหละ เอามันมียอดฟักทองไหมลูก เออ ยอดฟักทองก็ไม่มี นี่พวกพริกจ้ะ เต็มเลยจ้ะ โอ้ นี่ยอดมีอยู่ นี่ได้ยอดฟักทองแล้ว ข้าวโพดก็มีจ้ะ อันนี้ข้าวโพด นี่พวกมันฝรั่งจ้ะพี่น้อง พวกมันฝรั่ง นี่พวกนี้ อันนี้ก็ไก่ที่เขาทำซุปแล้วจ้ะ รัด เดี๋ยวพี่มาเอาขนมปังกันนะ เอาไปให้สามี โซนขนมปังจ้ะพี่น้อง อันนี้ถ่ายได้อยู่ แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ว่าเขาว่า เดี๋ยวเขาจะว่าเอาจ้ะ ฮัลโหล